ลักษณะชายเสื้อแบบนี้เพื่อนๆเย็บเป็นกันหรือยังคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการผ่านะคะ บริเวณชายเสื้อนะคะ เพื่อให้มันกว้างขึ้นตอนที่ใส่อะค่ะ มันจะได้ไม่ติดสะโพกนะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นงานแก้ที่อันนะคะทำให้กับลูกค้านะคะ ของเดิมเนี่ยเขามาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือด้านในนะ อันนี้คือด้านนอกค่ะ เห็นไหม งานออกมาสวยแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ยังทำไม่เป็นนะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ อันจะสอนวิธีการทำนะคะ ว่าลักษณะแบบนี้ค่ะ เขาเย็บมาแบบนี้เนี่ยเราเนี่ยค่ะ หลังจากแก้เราจะทำแบบไหนให้ได้เหมือนเดิมมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาเอามาขยายเนาะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยค่ะมันถูกเก็บมานะคะ ค่อนข้างที่จะเล็กมาก ฉะนั้นนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องอทำการขยายตรงชายนะคะ ให้มันกว้างนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องถูกเย็บนะคะ กลับไปเนี่ยเหมือนเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวดูกันแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตแบบนี้เนาะ อันนี้ค่ะคือชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อเดิมนะที่เขาค่ะ มีการพับแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะ แบบนี้นะ ก่อนที่เราจะแก้งานทุกครั้งค่ะ เราต้องดูโครงสร้างเดิมก่อนแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนแรกที่จะทำค่ะ ก็คือให้เรานะคะดูแนวว่าเขาเนี่ยค่ะ ต้องการที่จะเอาขึ้นแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นตามรอยเดิมนะ ขึ้นแค่ไหนหมายถึงว่าจากตรงนี้ค่ะ จากริมผ้าตรงนี้ถึงขอบตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณแค่ไหน ก็ให้เรานะคะ ขีดไว้ก่อนนะคะ ใช้ชอล์กนะ ขีดไว้ว่าตรงนี้คือเป็นตำแหน่งของขอบด้านบนนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ตรงส่วนของตรงนี้ค่ะ ตรงริมผ้าด้านล่างนะคะ เราก็ขีดไว้เหมือนกัน เราจะขีดไว้นะคะ ด้านละสองจุด ประมาณนี้นะคะอ่ะฝั่งนี้ทำแบบไหน ฝั่งนี้ค่ะทำแบบเดียวกัน อันนี้ก็คือเป็นชายเสื้อนะคะ อีกหนึ่งฝั่งเราค่ะ ก็พับขึ้นมาตามแนวเดิมของเขาว่าของเดิมนะคะ เขาพับขึ้นมาประมาณแค่ไหนนะคะ เพราะมันจะมีร่องรอยเดิมอยู่แล้วแหละ เวลาที่เราแก้งานนะคะ การที่เราจะแก้งานให้เก่งนะคะ พวกงานแก้งานซ่อมเนี่ย เราต้องเป็นคนรู้จักสังเกตนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็มาร์กจุดนะคะ ด้านบนว่าขอบด้านบนนะคะ สิ้นสุดคือประมาณแค่ไหนนะคะ ขอบที่เขาพับทบมาเนี่ยประมาณแค่ไหน แล้วก็อันนี้คือริมผ้านะคะ ก็ขีดไว้ โอเค ทุกอย่างมีเหตุผลของมันนะคะ การที่อันให้ทำแบบนี้นะ ทีนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาที่เราจะทำนะคะ ก็คือให้เราค่ะ เย็บส่วนของด้านบนก่อน ตรงนี้นะคะ ให้เราเย็บลงมาก่อนค่ะ อย่างตัวนี้เขาต้องการที่จะเก็บอกเข้านะคะ อันก็จะเย็บกินอกนะคะ เข้าไปนิดนึง อันนี้คือส่วนของที่เป็นใต้วงแขนนะคะ หรือว่าส่วนของอกนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอันก็จะทำการเก็บนะคะ เข้าไปนิดนึง คือตัวนี้เนี่ยเขาเอามาแก้ก็คืออกนะคะ ต้องการเก็บเข้า แต่ว่าส่วนของลำตัวแล้วก็ส่วนของชายนะคะ ต้องการที่จะขยาย ฉะนั้นค่ะ ส่วนของด้านบนเราก็กินเข้านะคะ เย็บกินเข้าไปค่ะ ส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็เย็บออกมาค่ะ เพื่อให้มันกว้างขึ้น ให้เรานะคะเดินเส้นเย็บค่ะมาถึงตำแหน่งที่อันได้ขีด mark เอาไว้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยค่ะรอยชอล์กตรงนี้นะที่ขีด mark เอาไว้ อพอถึง mark ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะก็ย้ำถอยหลังนะคะแบบนี้ อพอหลังจากที่เราค่ะเย็บในส่วนของด้านบนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะอันจะไปแบบช้าๆนะคะ ถ้าหากว่าใครแบบ อาอาจจะไวนิดนึงก็ กอวิดีโอให้ไวขึ้นก็ได้ค่ะเร่ง speed นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนช้าๆก็ค่อยๆทำตามกันมาค่ะนี่นะคะพอหลังจากที่เราค่ะเย็บส่วนของขอบนะคะด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะทีนี้ส่วนของด้านล่างเพื่อนๆจำได้ไหมว่าอันนะคะให้ mark จุดตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ ตรงนี้นะคะของเดิมเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมอันนะคะให้ mark จุดนะคะบริเวณขอบด้านบนตรงนี้เราก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะอันดับแรกค่ะก็สิ่งที่ต้องทำก็คือทำแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะหนึ่ง สอง สามให้เราจับแบบนี้ค่ะให้เอาส่วนของที่เป็นรอย mark ตรงนี้นะคะมันจะมี mark ส่วนของด้านบนใช่ไหมคะกับตรงตรงนี้ตรงขอบตรงนี้ค่ะให้เราเอาส่วนของตรงขอบตรงนี้นะคะพับลงมาแบบนี้ นะคะเดี๋ยวอีกข้างนึงเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงนะจะได้ทำตามกันได้นะคะเอาส่วนของรอยพับตรงนี้นะคะ มาชนกันกับตะเข็บเดิมแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะตามแนวนี้ โอเคนะเดี๋ยวอีกข้างนึงเดี๋ยวทำแบบเดียวกันค่ะเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ อ่ะก็พับมันขึ้นมาเลย พับขึ้นมานะคะต้องดูว่ารอยมาร์คของเราอยู่ตรงไหน พลิกดูอีกทีนึงถ้าเกิดไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็เริ่มต้นค่ะเย็บให้ริมส่วนของที่เป็นด้านข้างนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาต้องการขยายนะ เนี่ยค่ะ เราก็พับมันขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ ด้านข้างนะคะก็เย็บริม แบบนี้นะคะเย็บมาจนถึงรอยผ่าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอันเย็บแล้วเดี๋ยวอันให้ดูอีกทีนึงนะ อืมแบบนี้อันไปแบบช้าๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าใครแบบ ไปไวแล้วก็รู้สึกว่า อืดๆนิดนึงนะคะอันก็จะเน้นคนที่ทำทำไม่ค่อยได้เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะพอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ พลิกมันออกมาจับตรงนี้นะคะขึ้นมาค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เห็นไหมคะเหมือนเดิมเป๊ะเลยนี่อันนี้คือด้านนอกนะคะ นี่ส่วนด้านในค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นี่เหมือนกันกับข้างที่เราเพิ่งจะทำไปเมื่อกี้นี้ ที่อันให้ดูไปนะคะนี่เห็นไหมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวทำข้างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครตามไม่ทันเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เหมือนเดิมอันดับแรกค่ะ จำที่อันนะคะได้ให้มาร์กจุดไว้ได้ไหมคะตรงนี้จากของเดิมมันจะเป็นแบบนี้ก่อนเนี่ยค่ะเห็นไหม จากของเดิมมันจะเป็นรอยที่อันให้ให้ขีดไว้ใช่ไหมคะ ว่ารอยพับจุดสิ้นสุดของริมผ้าเนี่ยค่ะ รอยพับเดิมอยู่ตรงไหน จากนั้นค่ะให้เรายึดจากตำแหน่งตรงนี้แหละ แล้วก็พับมันลงมา ตรงนี้นะคะ พับมันลงมาค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บเลย ตรงนี้นะคะ พับทบมันลงมาค่ะ พับหักมันลงมา แล้วก็เย็บตรงนี้นะคะ อันนี้อันก็จะเย็บแบบริมที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะขยายออกนะคะ หลักในการแก้นะคะ เราก็ต้องพยายามแบบแก้ให้เหมือนเดิมมากที่สุด แต่ยกเว้นว่าบางทีอะค่ะ มันอาจจะมีบางจุดที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราเย็บได้ไม่เหมือนเดิม เราก็แจ้งลูกค้าก่อน เส้นเย็บหรือว่าแนวเย็บอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าหลังจากแก้นะคะ งานเนี่ยพยายามแบบให้ลูกค้านะคะใส่ออกมาพอดีนะคะ อ่ะ โอเค แบบนี้นะทุกคน อันลืมอธิบาย พอหลังจากที่เราเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็ตรงเนี้ย ตรงหัวตรงเนี้ยค่ะ เราต้องพับมันนิดนึงด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบอยู่ๆพลิกไปเลยไม่ เราจะพับมันลงมาค่ะนิดนึง ล้มไปฝั่งไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็พลิกมันออกมาแบบนี้นะคะ นี่เลย ต่อจากนั้นเราค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ หลายๆอย่างค่ะ แค่เรารู้เทคนิคในการทำนะคะ งานมันก็จะง่าย แล้วมันก็จะออกมาเหมือนเดิม นี่นะคะ โอเค อันนี้คือด้านในค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะเดินเส้นเย็บนะคะ กดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันมีช่อง ก็เหมือนเดิม เดินเส้นเย็บกดนะคะ นี่นะคะ เดินเส้นเย็บกดเลย ถ้าหากว่าพอเราเย็บมานะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นคลื่น หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันเกลี่ยผ้ามาแล้วสมมติมันมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีส่วนเหลือของริมตรงนี้ก็ให้เรานะคะ จับเกลี่ยผ้าไปแบบนี้ แล้วก็ใช้กระดาษนะคะในการช่วย กระดาษเนี่ยช่วยเราได้เยอะมากเลยนะทุกคน นี่ค่ะ ดันผ้าเข้าไปค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเย็บมาเนี่ย ริมอะค่ะ มันจะได้ไม่ไม่เกยออกมาตรงส่วนของตรงนี้นะคะ เย็บมาเลย เนี่ยค่ะ ใช้กระดาษในการช่วยกดนะคะ อ่า ข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างนี้ค่ะทำต่อมาเลย เย็บต่อมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริคแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อันเจอเคสงานของลูกค้าค่ะ ก็มาให้กับเพื่อนๆได้ดูเผื่อว่าใครแบบเจอเคสงานในแบบเดียวกันจะได้รู้ว่า อ๋อ ลักษณะชายแบบนี้เขาทำการเย็บแบบนี้นะ โอเค เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ได้หน้าตาแบบนี้เลยเห็นไหมสวยงามค่ะ เหมือนเดิมเป๊ะนะคะ ของเดิมทำมาแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น นะคะ โอเค ก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทริคหนึ่งค่ะ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ